สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ Sin kusang Channel ครับ วันนี้จะมาสาธิตวิธีการ ซ่อมมอเตอร์ไซค์ครับ มอเตอร์ไซค์ไม่ใช้ไปนานๆนะครับ มันจะมีบางจุดนะครับ ที่น้ำมันมันรั่วซึมครับ อย่างจุดนี้จะ มา สาธิตวิธีการเปลี่ยนซีลเกียร์ รถมอเตอร์ไซค์ครับ สปาร์คนาโนครับ ครับ อันนี้เราก็ต้องถอด ที่เหยียบเกียร์ออกก่อนครับ แล้วเราก็จะใช้ไขควงเนี่ยแงะเอาซีลเกียร์ออกมาเลยครับ ขั้นตอนนี้เนี่ย ไม่ต้องเปลี่ยนน้ำมันเครื่องก่อนนะครับ แงะออกมาได้เลย ใช้ไปนานๆเนี่ยซีลมันจะเริ่ม หมดสภาพครับ น้ำมันก็จะเสื่อมซึมออกมาครับ ถ้าเราปล่อยไว้นานๆเนี่ยซีลซีลมันเสียเยอะขึ้นเนี่ย น้ำมันก็จะรั่วมากขึ้น ทำให้น้ำมันเครื่องแห้งได้ครับ ครับ หลุดออกมาแล้วครับ อันนี้เป็นซีลเกียร์รถมอเตอร์ไซค์สปาร์คนาโนนะครับ ถ้ามีเครื่องมือเนี่ยเราสามารถซ่อมเองได้เลยครับ อันนี้ผมก็ ให้พี่เขาซ่อมให้ดูครับ เพราะว่าผมไม่มีเครื่องมือครับ แต่ก็เอามาแนะนำเพื่อนๆที่มีรถนะครับ ถ้ามีเครื่องมือเนี่ย อาจจะมีไขควงครับ แงะออกมาได้เลยครับ ส่วนตัวซีลเนี่ยเราก็อาจจะไปหาซื้อตามร้านอะไหล่หรือว่าศูนย์รถได้เลยนะครับ อันนี้ผมสั่งมาจากศูนย์ยามาฮ่าครับ เป็นอะไหล่แท้ครับ ราคาประมาณร้อยแปดสิบบาทครับ ถ้าเราไปหาซื้ออะไหล่ของเทียมมาเนี่ย มันอาจจะใช้งานได้ไม่ดีครับ ใช้ไปสักพักมันก็จะเสื่อมสภาพเร็วครับ เพราะว่ามันไม่ใช่ของแท้ครับ ของแท้มันจะแพงหน่อยครับ แต่ว่าใช้งานเนี่ยเป็นสิบปียังไม่ ไม่มีปัญหาเลยครับ อะไหล่บางตัวเนี่ยเราควรจะใช้ของแท้นะครับ อย่างเช่นตัวซีลตัวนี้ครับ
ขอบคุณที่มองทางนี
อันนี้ผมก็ไม่ได้เป็นคนทำเองครับ
้ เธอทำให้มีวันนี้
ผมให้พี่เขาทำให้ดูครับ เพราะว่า
ทุกอย่างที่เธอกดไลค์หัวใจฉันอบอุ่นด
เครื่องมือผมไม่มีครับ ครับนี่ครับเป็นซีลตัวเก่าครับซีลเกียร์
ี ทุกครั้งที่เธอติดตาม
ซีลเกียร์ตัวนี้มันจะมีคุณสมบัติครับ
ฉันดีใจกว่าใคร
ถ้าเป็นของแท้เนี่ย เพราะว่าโดนความร้อนเนี่ยมันจะยืดหยุ่นตัวได้ครับ
โลกนี้เต็มไปด้วยความงามเพราะเธอเข้ามาใกล้
น้ำมันมันจะไม่ไหลออกมาครับ
ขอบคุณอีกครั้งที่รั
แต่ถ้าเป็นของเทียมมันโดนความร้อนเนี่ย
กกัน
เออมันก็จะแข็ง มันก็จะ
เรามีกันไม่หนาวใจ
ทำให้ซีลเนี่ย ไม่สามารถ
ทุกวัน
จะบล็อกป้องกันน้ำมันซึมมาได้ครับ
เติมฝันด้วยเธอที่คอยเคียงข้างไป
มันจะใช้งานได้แป๊บเดียวครับ พอวิธีการใส่มันจะไม่ได้ยากครับ
คำขอบคุณจากหัวใจ
แล้วก็หลอดกาแฟมาครับ
เพื่อเธอที่ให้ความตั้งใจ
นะครับหลอดกาแฟครับแล้วก็เอาซีลใส่เข้าไปครับ
ทุกคลิปที่เธอทำไว้
แล้วก็เสียบเข้าไปใน คันเกียร์ครับ
มันเป็นแรงบันดาลใจ
ดูตามวิธีนี้ได้เลยครับ
เราจะไปด้วยกัน
เราก็ต้องคลายน็อต ที
ไกลแค่ไหนก็ไม่กลัว
่ เป็นขาตั้งออกก่อนนะครับเพราะว่า มันเป็นตัวขวาง
เธอคือแสงในทาง
การทำงานครับก็ต้องคลายออกก่อนครับ
เป็นเพื่อนแท้ไม่เคยห่าง ขอบคุณอีกครั้งที่รักกัน เรามีกันไม่หนาวใจ
แล้วเราอาจจะต้องมีประแจบล็อกครับหรือไม่ก็ประแจปากทรายครับ
ทุกวัน ต้องฝันด้วยเธอที่คอยเคียงข้างไปคำขอบคุณจากหัวใจ
ครับเราก็คลายออกมาพอประมาณครับ
เพื่อเธอที่ให้ความตั้งใจ ทุกคลิปที่เธอทำไว้ มันเป็นแรงบันดาลใจ เราจะไปด้วยกันไกลแค่ไหนก็ไม่กลัวเธอคือแสงในทางเป็นเพื่อนแท้ไม่เคยห่าง ขอบคุณอีกครั้งที่รั
เป็นขาตั้งครับ ก็คลายมา
กกัน เรามีกันไม่หนาวใจ ทุกวัน
ครับแล้วเราก็ประแจบล็อกครับ
ติดตั้งฝัน ด้วยเธอที่คอยเคียงข้างไป
แล้วค่อยตอกเข้าไปครับ อันนี้เป็นแท่งเหล็กครับไม่ใช่ประแจบล็อกครับแท่งเหล็ก
คำขอบคุณจากหัวใจ
แล้วเราก็จะใช้ประแจบล็อก
เพื่อเธอที่ให้ความตั้งใจ
ที่มีขนาด ใกล้เคียงกับตัวซีลนะครับครอบไปแล้วก็ตอกเข้าไปอีกทีนะครับเพื่อที่ให้ซีลเนี่ย
ทุกคลิปที่เธอทำไว้ มันเป็นแรงบันดาลใจ
มันเข้าไปได้ ลึกกว่า
พังไป
อันนี้เป็นแท่งเหล็กนะครับ ตอกนำไว้ก่อนครับ ถ้าเราทิ้งไว้ไม่ปล่อยครับ มันจะทำให้น้ำมันรั่วออกมาเรื่อยๆครับ พอมันตกมาเยอะๆเนี่ยน้ำมันเครื่องมันแห้งมันก็เหมือน น็อตแข็งรั่วครับน้ำมันมันจะค่อยๆหายไปจากเครื่องยนต์ครับทำให้เครื่องยนต์เนี่ยสึกหรอมากขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราเจอปัญหาเนี่ยต้องรีบแก้ครับ ครับนี่ครับประแจบล็อกครอบครับก็ค่อยๆเคาะเข้าไปครับ เคาะเบาๆนะครับอย่าไปเคาะแรงมากครับ ค่อยๆเคาะเข้าไปครับ ก็อยากจะขอทุกขอบคุณทุกท่านครับ ที่เป็นผู้รับชมใหม่และแฟนคลับคนเก่าครับที่เข้ามาติดตามช่อง Sin kusang Channel ครับ อยากจะให้ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ Sin kusang Channel นะครับ ถ้าใครมีความคิดเห็นอย่างไรเนี่ยสามารถจะคอมเมนต์พูดคุยเข้ามาได้เลยครับ ทางเราเนี่ยจะทำคลิปดีๆมีประโยชน์ต่อสังคมมาเรื่อยๆครับ เพื่อให้ท่านผู้ชมทั้งเก่าและใหม่ได้รับชมครับ ครับตอนนั้นเราก็ใส่ ที่ เหยียบคันเกียร์เหยียบเกียร์เข้าไปครับ อันนี้ต้องใส่ด้วยความระมัดระวังระมัดระวังครับเพราะว่ามันจะมี เป็นคล้ายๆสปายร่องล็อกของมันนะครับ มันจะกัดนะครับต้องใส่ให้พอดีครับถ้าใส่ไม่ตรงเนี่ยมันก็จะรูดครับ เราก็ค่อยไขเข้าไปครับ ถ้าเราซ่อมมอเตอร์ไซค์เองได้เนี่ยหรือเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเองเนี่ยเราก็จะประหยัด ค่าใช้จ่ายเยอะครับ มันไม่ได้ยากครับ มีประแจก็ขายได้เลยครับ น้ำมันเนี่ยสามารถจะเก็บไว้ เอาไว้ขายได้ด้วยนะครับถ้าเราเปลี่ยนน้ำมันแล้วเก็บไว้เรื่อยๆครับ น้ำมันที่ใช้งานแล้วนะครับ ครับต้องค่อยๆใส่เข้าไปครับต้องทำด้วยความระมัดระวังครับนี่ต้องให้มันเข้าล็อกให้ได้ครับ พอน้ำมันตีนเกียร์มันรั่วเนี่ย น้ำมันมันไปโดน คันเกียร์ข้างล่างเนี่ยครับมันจะทำให้มันคลายตัวออกครับเราใช้งานเหยียบไปบ่อยๆครับเป็นน้ำมันไปโดน ครับก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามรับชมรับฟังครับ ช่วยเป็นกำลังใจให้ Sin kusang Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ